ชิม อืม ชิม อืม คุณผู้ชมลองไปทำดูนะคะ ออสการ์มีแปะ สูตรไว้ให้นะคะ อยากลีนด้วย ไอ เอฟ เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตแบบสุขภาพดีด้วยนะ กดติดตามออสการ์ในช่อง Life Golean ได้เลยค่ะ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เลื่อนมาดูคลิปความรู้และเมนูอาหารในช่อง Life GO LEAN ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ